The Truth เจาะลึกจริง
ตบปากชาญวิทย์ปรมาจารย์ธนาธรปิยบุตรแก่แล้วแก่เลย ปั่นหัวเด็กให้ออกมาโจมตีด่าสถาบันพระมหากษัตริย์ จนถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ชาญวิทย์เกษตรศิริ ปรมาจารย์ที่ปั่นหัวเด็กให้กระทำความผิดมาตรา 112 โดยที่ตัวเองนั่งสบายๆออกความคิดเห็นในฐานะนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่ยศตำแหน่งนำหน้าเป็นถึงศาสตราจารย์พิเศษเป็นด็อกเตอร์ชาญวิทย์จบด็อกเตอร์สาขาประวัติศาสตร์อุษาคเนย์มหาวิทยาลัยคอร์เนล นิวยอร์ก สหรัฐ ประวัติการทำงานเป็นนักวิชาการและผู้บริหารมหาวิทยาลัย จบการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. 2515 ต่อมาปี 2518 อายุ 34 ปีก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาพื้นฐาน สมัยอาจารย์ป่วยเป็นอธิการบดี ในระหว่างปีพ.ศ. 2518 ถึง 2519 มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 แต่น่าสงสารที่ชาญวิทย์ติดยึดกับเหตุการณ์ 6 ตุลาว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีส่วนเกี่ยวข้อง และกระบวนการการให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าในรูปแบบของวิชาการหรือทางหนึ่งทางใดก็ได้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยการหยิบยกเหตุการณ์ 6 ตุลาที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอามาขยายผล ชาญวิทย์จากรองอธิการบดีที่อยู่ในเหตุการณ์วิปโยคครั้งนั้น ท้ายที่สุดในปี 2537 ก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชาญวิทย์เป็นคนที่ทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งเข้าใจผิดด้วยข้อมูลที่คลาดเคลื่อนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จะด้วยเหตุผลที่น่าคับแค้นใจทำให้สติปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ตามแต่ วันเวลาล่วงเลยมาจนถึงวันนี้อายุ 80 ปีแล้ว ข้อมูลและรายละเอียดที่บอกว่าจะต้องเอามาตบปากก็มาจากการไปให้สัมภาษณ์ Voice TV เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมากรณีมาตรา 112 บอกว่ากรณีคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ชุมนุมเมื่อกรกฎาคม 2563 เป็นสิ่งที่ผมประหลาดใจนะ แล้วไม่คิดว่าจะเห็นด้วยซ้ำ ประหลาดใจมากๆว่าความกล้าของเขาเรียกว่าทะลุทะลวงข้อจำกัดเนี่ย ผู้มีอำนาจผู้มีบารมีกลับไม่พยายามหาทางมาเจอกัน ผมว่าน่าวิตกน่าห่วงมากๆ สถานการณ์โดยรวมซีเรียสนะ แต่ถามว่าน่าหมดหวังไหม น่าท้อถอยไหม ไม่นะ ผมว่าใช้คำว่าน่าจะยังมีโอกาสถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมอายุ 80 แล้ว เห็นโลกมายาวนานแล้ว ถ้าเรามองปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศของเรา และในโลกทั้งใบในที่สุดคงจะผ่านไปได้ สิ่งที่นายชาญวิทย์พูดว่าผ่านไปได้ หมายความว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะเข้าใจหันหน้ามาพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ เพราะคนที่ทำผิดมาตรา 112 ล้วนมีเจตนาโจมตีให้ร้ายด่าทอจากข้อมูลที่บิดเบือนทั้งสิ้น ดังนั้นความหมายที่ว่าท้ายที่สุดคงจะผ่านไปได้ในความหมายของนายชาญวิทย์ไม่น่าจะหมายถึงการประนีประนอมเข้าหากัน เมื่อถามว่าทุกฝ่ายคงกลับเข้ามาคุยกันได้ใช่ไหม เหมือนดังประโยคที่ว่า Thailand is the land of compromise คำถามชัดเจนว่า หยิบยกเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาถามชาญวิทย์แล้วชาญวิทย์ตอบว่าผมคิดว่า Thailand is the land of compromise เป็นคำที่งดงามมากและเป็นคำที่โดยใครก็ตามรวมทั้งผมด้วยก็คงหวังจะเป็นอย่างนั้นผมว่ามันเป็นวาทกรรมเป็นแนวคิดที่ว่าคนไทยมีอันนี้แต่ในความจริงทางประวัติศาสตร์อาจไม่ใช่ก็ได้แต่ถ้าเราเชื่อว่า มันมีอยู่ในนี้ก็น่าจะเป็นคุณสมบัติของเราเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ถึงจนได้ ผมอยากเชื่อว่าผู้มีอำนาจผู้มีบารมีคนที่อยู่ในชนชั้นปกครองเขาจะคอมโพรไมซ์เมื่อเขารู้ว่าถ้าไม่คอมโพรไมซ์เขาก็อาจจะพังเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ผ่านมาผมว่าสังคมอาจจะมาถึงจุดนี้แล้วก็ได้ถ้าเราไม่คอมโพรไมซ์เราพังกันหมดไม่มีใครได้ ความหมายที่ชาญวิทย์พยายามจะพูดว่ามันจะคอมโพรไมซ์เข้าหากันได้หมายความว่าผู้มีอำนาจในความหมายของนายชาญวิทย์เห็นว่า ทางไม่มีจะไปแล้วจึงยอมแปลว่าต้องเลิกกฎหมายมาตรา 112 ใช่หรือไม่เพราะถึงวันนี้ม็อบ3นิ้วทั้งหลายที่โดนดำเนินคดีมาตรา 112 ไปแล้วเพราะกล่าวคำหยาบคำด่าทอคำบิดเบือน 54 รายข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาพวกดาวเด่นแกนนำที่ถูกปั่นหัวท่าทางยะโสโอหังแบบเพนกวินโดนไป 15 คดี รุ้งปนัสยา 8 คดี อานนท์ 8 คดี ไม้ 6 คดี 54 คน ความจริงน้อยมากแต่ถูกต้องแล้วที่รัฐมุ่งเน้นไปที่แกนนำและเป็นบุคคลที่กระทำความผิดซ้ำๆเพราะเด็กเหล่านี้กระทำความผิดด้วยคนเปิดประเด็นนั่นก็คือธนาธรปิยบุตรและปรมาจารย์ของธนาธรและปิยบุตรก็คือนายชาญวิทย์ถึงกล้าออกมาพูดว่าได้เห็นในสิ่งที่ชีวิตไม่คิดว่าจะเห็นการกระทำแบบนี้ที่ชาญวิทย์บอกว่ากล้าหาญนั้นไม่ใช่แต่มันเป็นการกระทำที่เลวร้ายด้วยจิตใจที่ขุ่นมัวด้วยการที่ไม่เคยศึกษาข้อมูลทำให้ได้รับข้อมูลที่บิดเบือนมาก็เอามาใช้โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการให้สัมภาษณ์วันนั้นชาญวิทย์พูดถึงกฎหมายในลักษณะกระทำการความผิดตามมาตรา 112 ว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเคยมีในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชมีขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่เมื่อเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ของคณะราษฎรกฎหมายนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วโดยข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไม่มีแล้วใช่ไหม เรามามีมาตรา 112 ในปัจจุบันซึ่งเกิดขึ้นใหม่ทีหลังในสมัยรัชกาลที่ 9 และยังถูกเพิ่มโทษให้รุนแรงจำคุกสูงสุดในโลกถึง 15 ปีในช่วงรัฐประหาร 6 ตุลา 2519 ในแง่ของการฟ้องร้องคดีใครฟ้องก็ได้กล่าวหาต่อสถานีตำรวจที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ข้อนี้ที่บอกว่าชาญวิทย์พูดความจริงเพียงครึ่งเดียวเพราะกฎหมายนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 จริงเป็นกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายลักษณะอาญารศ127 มีทั้งสิ้น 340 มาตรา รศ127 ก็คือปีพ.ศ. 2450 ณ เวลานั้นอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชพระมหากษัตริย์มีอำนาจสิทธิ์ขาดในการวินิจฉัยคดีความต่างๆเพราะการตัดสินใจของพระมหากษัตริย์ถือเป็นกฎหมายแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทรงปฏิรูปบ้านเมืองของเราให้ทันสมัย และผลของการปฏิรูปนำพาประเทศไทยเราให้เจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันพระองค์ท่านกำหนดให้มีกฎหมายลักษณะอาญาขึ้นหรือปัจจุบันที่เรียกว่าประมวลกฎหมายอาญาโดยมีเนื้อหาที่ชัดเจนก็เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายที่ทันสมัยไม่เอาอำนาจของพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งดังนั้นในกฎหมายลักษณะอาญารศ127 มาตรา 98 ระบุเอาไว้เหมือนกับกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื้อหาคือผู้ใดทะนงองอาจแสดงความอาฆาตมาตร้ายหรือหมิ่นประมาทต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดี สมเด็จพระมเหสีก็ดีมกุฎราชกุมารก็ดีต่อผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในเวลารักษาราชการต่างพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีท่านว่าโทษของมันถึงจำคุกไม่เกินกว่า 7 ปีและให้ปรับไม่เกินกว่า 5,000 บาทกฎหมายที่มีมา 113 ปีแล้วเมื่อเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงของคณะราษฎรที่ชาญวิทย์บอกว่าได้ยกเลิกกฎหมายมาตรานี้ออกไปแล้วเป็นเรื่องโกหกเพราะมีการแก้ไขโดยจอมพลป.พิบูลสงครามให้เป็นประมวลกฎหมายอาญาพ.ศ. 2499 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2499 จอมพลป.ในฐานะนายกรัฐมนตรีลงนามสนองพระบรมราชโองการกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็มีอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าว เป็นนักวิชาการระดับด็อกเตอร์แต่พูดความจริงครึ่งหนึ่งก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้เด็กๆลูกศิษย์โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ในความเป็นจริงชาญวิทย์น่าจะลองออกมาพูดแบบเด็กๆดูหน่อยหากตัวเองโดนกฎหมายอาญามาตรา 112 ตอนอายุ 80 ปีจะเป็นอย่างไรหากติดคุก ก็แค่ต้องการเปรียบเทียบภาพให้เห็นเท่านั้นว่าสิ่งที่ทำขึ้นทั้งหมดเป็นการยุยงหลอกลวงเพราะคิดว่าตัวเองมีฐานะอันสูงส่งทางวิชาการสิ่งที่พูดออกมาก็น่าเชื่อถือแต่ความจริงแก่แล้วแก่เลยจริงๆ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย